สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับการทำนายดวงรายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 ก่อนที่จะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนายกันมาย้ำกันก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะและนอกเหนือจากช่องทาง YouTube แล้วที่ครูอยากจะขอกำลังใจง่ายๆโดยการกด Subscribe และกดไลค์ให้นะคะ ยังมีอีกช่องทางหนึ่งค่ะที่จะมีให้เปิดดูดวงฟรีเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า จะมีการไลฟ์นะคะ เป็นการถามสดตอบสดเลยในเพจก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูทั้ง2ช่องทางนะคะส่วนวันนี้ค่ะอุปกรณ์ค่ะจะเป็นแผ่นธัมศิลป์แล้วก็ที่เราเห็นอยู่ข้างๆก็คือจะเป็นไพ่ชุดแสงสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ หลังจากที่สับไพ่เสร็จนะคะ เลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมด 12 ใบเป็นตัวแทนของ 12 ภพเรือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคนวันพุธนะคะ โอเคมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทั้งหมด 12 ใบ ก็ให้เห็นกันเลยนะคะว่าแผ่นมันเลื่อนไพ่มันย่นอะไรไงเราก็แบบเร็วๆสดๆกันไปเลยนะคะ ให้รู้ว่าครูไม่ได้มีการเตรียมนะเวลาตอนที่แบบอัดทำนายคลิปนะคะอ้าวมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยก็คือตำแหน่งตนุนะคะ ตัวตนต่อมากระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ใบแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือตัวตนนั่นเอง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของตัวตนความรู้สึกนะคะ ของคนวันพุธนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ขึ้นมาว่าคนวันพุธอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมาดูไม่กระฉับกระเฉงเท่าที่ควร แต่ข้อดีนะคะคืออะไรในเรื่องของสภาพจิตใจของคุณถึงแม้จะมีห่อเหี่ยวไปบ้าง แต่พอพูดถึงว่าที่มันกระทบกับสุขภาพ ในเรื่องของการรักษาค่ะ มันสามารถที่จะรักษาได้นะคะ รักษาได้โดยที่ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลย เช่นถ้าเกิดคุณแบบป่วยเรื้อรังแบบนี้คุณไปหาหมอนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคนวันพุธเองอาจจะเหมือนกับ คือไม่ได้ใส่ใจอะนะคะบางคนเราแบบจะพูดยังไงทุกๆคนนี่แหละนะคะบางทีเราเหมือนกับเอ๊ะไม่เป็นไรเป็นนิดเป็นหน่อยเดี๋ยวกินยาแล้วก็หายนะคะแต่ว่าถ้าเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเป็นเรื้อรังหรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นอยู่เนี่ยนะคะแนะนำว่าไปหาหมอหรือว่าทานอาหารเสริมเป็นการบำรุงตัวเองรวมถึงในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะจะทำให้สุขภาพกายและสุขภาพใจดีขึ้นนะคะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพตั้งแต่ต้นคลิปคราวนี้มาดูในเรื่องของตำแหน่งที่มันขยายเพิ่มเติมมากดีกว่าก็คือตำแหน่งมรณะนะคะสุขภาพเนี่ยที่จะต้องระวังเพิ่มเติมก็คือจะเกี่ยวกับอะไรนะคะจะเกี่ยวกับช่วงขากับช่วงแขนนะคะอันดับแรกเลยแขนอาจจะมีอาการปวดเมื่อยนะคะรวมถึงในเรื่องของไหล่หลังด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นเรื้อรังต้องระวังค่ะจะเกี่ยวกับช่วงล่างช่วงขานะคะแล้วก็คุณผู้หญิงเองจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการปวดประจำเดือนหรือว่าปวดท้องนะปวดมดลูกแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถดูแลได้นะคะยังถือว่าแก้ไขได้ไม่มีอะไรให้ต้องวิตกกังวลขอแค่ดูแลอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเรื่องที่จะเริ่มหนักหนาขึ้นมาแล้วแหละนะจากหน้าไพ่นะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งในเรื่องของงานค่ะนะตำแหน่งกัมมะในเรื่องของงานบ่งบอกเลยว่างานเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็อึดอัดมากถือว่าเป็นปีที่ส่งท้ายเลยนะคะบางคนบอกโอ๊ยเหนื่อยมาทั้งปีแล้วค่ะครูขานะคะในเดือนนี้มันจะเบาลงบ้างไหมขอแสดงความยินดีด้วยค่ะไม่เบาลงนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปะทะในเรื่องของการขัดแย้งด้วยเช่นในเรื่องของความคิดหรือว่าการที่เหมือนกับเราทำงานร่วมทีมกับคนอื่นนะมีโอกาสที่จะมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆนะคะทีนี้นะคะพูดถึงในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะเพื่อนร่วมงานยังมีคงขัดแย้งบ้างนะคะแต่ก็เราก็พยายามที่จะเหมือนกับหลบเลี่ยงนะคะฉะนั้นก็จะเป็นคนเดิมๆแบบเดิมๆที่มีปัญหาส่วนผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการทำงานถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดพลาดมันเหมือนกับว่าเขามองแค่ภาพรวมของบริษัทเท่านั้นหรือว่าภาพรวมของการทำงานไอ้เรื่องดีเทลอะไรอื่นๆแบบนี้เขาไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจเราเท่าไหร่นะคะคราวนี้นะมาพูดถึงที่เรื่องที่ทำให้ชื่นใจหน่อยดีกว่า เรื่องที่ทำให้ชื่นใจนั่นก็คือตำแหน่งกระดุมพระค่ะถึงแม้จะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายในเรื่องของการเงินแต่ว่าสิ่งที่ไพ่บอกมานะคะในเรื่องของเงินหมุนนะคะในเดือนนี้ถือว่าจับจ่ายใช้สอยอยู่อย่างดีค่ะนะคะหมายถึงว่าการวางแผนในเรื่องของการเงินตั้งแต่ต้นเดือนนะคะจนถึงปลายเดือนหรือสิ้นเดือนนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราโอเคแล้วก็ในเรื่องของการเงินอีกอย่างนึงสิ่งที่ขึ้นมานะคะมีเกณฑ์แนวโน้มค่ะนะคะที่เราจะได้รับเงินก้อนหรือว่าเราจะได้รับในเรื่องของทรัพย์สินอะไรที่แบบเราไม่น่าจะได้นะคะบางคนอาจจะเหมือนกับเอ้ยแบบแฟนให้เป็นของขวัญส่งท้ายปีก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะมันเป็นการได้เงินจากลาภลอยทีนี้นะคะพูดถึงในเรื่องของเงินดีกว่าว่าจะหมดไปกับอะไรไพ่ขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับรถนะคะฉะนั้นต้องระวังเลยสำหรับคนที่มีในเรื่องของการเดินทางบ่อยหรือว่ามีรถไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะคะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังอาจจะต้องเสียเงินไปในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะคะส่วนต่อมาค่ะจะเป็นตำแหน่งสหัชชะจะหมายถึงในเรื่องของการเดินทาง ขี้เกียจเหรอคนวันพุธไม่ค่อยออกไปไหนเลยนะคะการเดินทางตำแหน่งสาชะการเดินทางใกล้ๆบ่งบอกว่าคนวันพุธเองไม่ออกไปไหนเลยค่ะนะคะอยากจะอยู่กับห้องแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับไปแค่ที่ที่คุณชินเหมือนกับคุณเคยไปกินข้าวร้านนี้คุณก็ไปตรงนั้นคือแบบชีวิตก็จะเป็นแพทเทิร์นเดิมๆไม่ได้มีอะไรหลากหลายเท่าไหร่นะคะส่วนเกณฑ์การเดินทางไกลเนี่ยตำแหน่งสุภาก็ไม่ขึ้นเช่นเดียวกันนะเพราะว่าขึ้นมาว่าคุณอาจจะมีความคิดเอ๊ะจะไปหรือไม่ไปสุดท้ายไม่ไปดีกว่านะคะเลือกที่จะอยู่กับห้องเลือกที่จะติดห้องมากกว่าส่วนในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของเพื่อนนะคะมีค่ะนะคะมีเพื่อนเข้ามาแต่ว่าครั้งนี้มันจะเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนที่คุณอาจจะไม่เคยเจอตัวที่อาจจะสนิทกันณช่วงนี้นะคะจะเป็นเพื่อนจากโซเชียลจากกลุ่มจากกลุ่มต่างๆนะคะมีการพูดคุยมีการสนิทกันถือว่าคบกันได้ในระดับหนึ่งแต่ต้องระวังอะไรคะต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะที่มันอาจจะเกินเลยได้หมายถึงในเรื่องของชู้สาวหรือว่าการที่แบบคุณคุยกันไปคุยกันมาแล้วเกิดรู้สึกดีขึ้นมาอันนี้สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะแล้วก็สำหรับคนโสดก็ต้องระวังนะคะในเรื่องของการที่จะมีคนมีเจ้าของนะเข้ามาเชื่อมโยงเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราในช่วงนี้อันนี้คือจะมาในเดนแบบสายเพื่อนน่ะส่วนคนที่หางานใหม่นะคะขึ้นมาดีไหมมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะได้งานแต่ว่าการได้งานครั้งนี้มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณเดินเข้าไปสมัครแล้วจะได้เลยแต่ว่าเป็นการแนะนำบอกต่อนะคะผู้ชายนะคะเพศชายจะเป็นคนที่หางานมาให้กับคุณแล้วก็คุณก็มีความรู้สึกแฮปปี้อยากจะได้ไปทำตรงนั้นด้วยทีนี้ถ้าเกิดตัดสินใจจะไปทำจริงๆดีไหมมันก็ดีกว่าเดิมอะแต่ว่าช่วงแรกช่วงเริ่มต้นอาจจะติดขัดนิดนึงแต่โดยรวมแล้วถามทำได้ไหมอันนี้คือทำได้แน่นอนนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งพันธุพูดถึงในเรื่องของ ญาติพี่น้องก่อนมีเกณฑ์แนวโน้มค่ะนะคะไม่คุณจะต้องเดินทางไปหาญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็ต้องเดินทางมาหาคุณแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันขึ้นมามันเหมือนกับว่าใจหนึ่งคุณไม่ค่อยอยากไปอ่ะแต่คือเหมือนกับว่าเอ้ยอาจจะมีการนัดแนะหรือว่าสิ้นปีเนาะปีใหม่เขาดาวนานๆเจอญาติพี่น้องนะคะแต่ว่าใจของคุณเนี่ยพอไปมันไม่ได้แบบโอ้โหตื่นเต้นอยากจะไปมันเหมือนกับยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาระหน้าที่หรือสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ปัจจุบันนั่นเองส่วนที่อยู่อาศัยเป็นยังไงคะช่วงนี้ที่อยู่อาศัยคุณก็จะติดเกี่ยวกับที่นอนเป็นพิเศษนะคะอยากนอนอยากพักผ่อนอยากอยู่ห้องอย่างเดียวแล้วก็นะคะ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยต้องระมัดระวังนะสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือคุณอาจจะต้องมีการแบบ เปลี่ยนนะคะหมายถึงอะไรเปลี่ยนบริเวณที่คุณอยู่ประจำนั่นก็คือบริเวณห้องนอนบริเวณที่นอนนะคะเป็นการแก้เคล็ดเป็นการเสริมดวงส่งท้ายปีนะคะคุณอาจจะเลือกผ้าปูที่นอนสีใหม่นะคะหรือว่าซื้อผ้าปูที่นอนใหม่ก็ได้ทำความสะอาดอย่างดีนะคะทีนี้สีเนี่ยจะเน้นเป็นอะไรนะคะไหนดูซิถ้าเกิดสีที่จะเน้นให้สีเป็นโทนมืดนะคะบางคนอาจจะชอบลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแต่ว่าสำหรับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนหรือการทำให้มีสติให้เราเหมือนกับว่า รู้สึกว่าเฮ้ยมันนอนแล้วรู้สึกมันมีพลังมากขึ้นนะคะในเรื่องของการใช้พลังงานสีที่ส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณในเดือนนี้คือสีที่เป็นสีทึบนิดนึงอาจจะเป็นพวกสีเทาสีครีมหรือว่าอาจจะเป็นสีน้ำตาลอันนี้คือได้หมดนะคะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็เน้นเป็นลายเรียบๆไปก่อนนะคะไม่จำเป็นต้องเสียเงินแต่แค่เอาสีที่มันไม่ฉูดฉาดก็ได้เอาที่เรามีนะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะนะคะ ปุตตะจะหมายถึงอะไรนะคะปุตตะจะหมายถึงในเรื่องของบุตรหลานและบริวารใครที่มีบุตรหลานมีบริวารดูแลอยู่นะคะต้องระมัดระวังค่ะมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะนำปัญหามาให้กับเรานะคะโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงลูกช่วงนี้ลูกจะดื้อเป็นพิเศษแล้วก็เขาอาจจะทำอะไรที่ผิดพลาดอาจเช่นอาจจะไปทะเลาะกับเพื่อนหรือคบเพื่อนไม่ดีทำให้เราวิตกกังวลส่วนคนที่เป็นหัวหน้างานแล้วก็มีลูกน้องนะคะลูกน้องอาจจะทำงานผิดพลาดทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเหมือนกับปล่อยปละละเลยเขาได้เลยนะคะจะต้องเกาะติดเขาไว้ตลอดเวลานะคะทีนี้เสริมเพิ่มเติมในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆไอเดียใหม่ๆถ้าเกิดเป็นสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้แนะนำว่าอย่าพึ่งนะคะให้ศึกษาให้ใจเย็นๆก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบบสิ่งเดิมที่คุณเคยทำอยู่แล้วแล้วคุณจะต่อยอดถือว่าลงทุนได้ในระดับหนึ่งสมมุติว่า 100% อย่างเงี้ยคุณอาจจะลงทุนเพิ่มเติมได้ประมาณสัก 50% นะคะมันยังได้กำไรอยู่แต่มันอาจจะได้ไม่เยอะเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดเป็นงานเสริมที่คุณทำอยู่แล้วคุณสามารถมีหุ้นส่วนได้แต่ถ้าเกิดเป็นงานใหม่อะไรใหม่ๆเลยนะคะไม่แนะนำนะคะคุณควรที่จะทำคนเดียวนะคะหรืออาจจะเบรกไปก่อนอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดส่วนตำแหน่งอลิค่ะต้องระมัดระวังค่ะขึ้นมาเกี่ยวกับคนในครอบครัวแปลว่าอะไรคะมีปัญหาที่จะขัดแย้งนะคะทะเลาะกับคนในครอบครัวคนใกล้ชิดอาจจะเป็นแฟนคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจาให้ดีๆนะคะและก็ในส่วนของความรักนะคะตำแหน่งปัตตานีค่ะความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วขึ้นมานะคะทำไมหัวใจมันห่อเหี่ยวเหลือเกิน แบบนี้บ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่ามีเธอก็เหมือนฉันไม่มีใครอะเวลาคุณจะมีปัญหาหรือว่าคุณแบบต้องการที่พึ่งสักอย่างหนึ่งกลับกลายเป็นว่าแฟนคุณเนี่ยเขาไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้หรือว่าถ้าเกิดเป็นได้ก็เหมือนกับว่าความคิดความอ่านไม่ตรงกันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องเหนื่อยแล้วก็แบกรับความรู้สึกอึดอัดต่างๆที่ได้รับผลกระทบในเดือนนี้อยู่คนเดียวนะคะ ไหนดูซิแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปต้องระวังการพูดจานะคะเพราะว่ามีเกณฑ์แนวโน้มที่เหมือนกับว่าเขาอาจจะพูดจารุนแรงกับคุณด้วยแล้วส่วนตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะพูดแบบถึงขนาดตัดความสัมพันธ์ไปได้นะทีนี้มีเกณฑ์ที่จะเลิกไหมมันยังไม่เลิกนะแต่แค่เป็นช่วงภาวะอารมณ์ที่เหมือนกับเราทะเลาะกันแล้วเรามีปัญหากันแล้วก็เหมือนกับต่างฝ่ายต่างแรงใส่กันเท่านั้นเองนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องคนโสดบ้างดีกว่า คนโสดเป็นยังไงอันนั้นแน่นะคะสำหรับคนโสดวันพุธขึ้นมานะคะดีมากๆเลยนะคะใบแรกขึ้นมานะคะว่าความสัมพันธ์นะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจหรือว่าคนไหนที่คุณรอคอยคุณแอบชอบเขาในช่วงจังหวะนี้ให้เดินหน้าลุยไปเลยค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงให้ไปเนียนๆนะคุยกับเขาบ่อยๆแล้วสุดท้ายแล้วเป็นยังไงคะเขาจะตกหลุมรักคุณแน่นอนค่ะอันนี้คือในส่วนของคนโสดนะก็แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะบางครั้งในเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่มีรูปแบบที่ตายตัวแต่สุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองบางคนนะชอบเข้ามาหลายปีแต่ไม่กล้าเดินเข้าไปในชีวิตเขาแบบนี้มันเท่ากับว่าคุณอยู่ที่เดิมถ้าเกิดวันนึงคุณได้คบกันถือว่าเป็นกำไรแต่ถ้าเกิดวันนึงคุณได้แสดงความรักหรือแสดงออกกับใครแล้วแล้วเขาอาจจะปฏิเสธกับคุณหรือมองกับคุณเป็นแค่เพื่อนยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังถือว่าคุณยังได้ทำนะคะฉะนั้นก็เดินหน้าไปเลย ส่วนในเรื่องของตำแหน่งมรณะครูบอกแล้วนะคะสุขภาพนะคะก็คือให้ระมัดระวังนะเกี่ยวกับบริเวณช่วงล่างแล้วก็บริเวณแขนสิ่งหนึ่งที่เพิ่มมานะคะในเรื่องของอุบัติเหตุก็คือเกี่ยวกับรถนะคะเพราะว่าการเงินของคุณมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะเสียเงินไปกับรถส่วนสุภะนะคะตำแหน่งผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแต่พอพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหนดูซิสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วคุณเดินทางไปขอได้นะหรือว่าในเรื่องของการขออาจจะไม่ต้องเดินทางก็ได้แต่เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะขอพรอยากจะได้รับพรดีๆส่งท้ายปีเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไกลไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงส่วนคนที่มีความคิดว่าเอ๊ะอยากจะเดินทางไกลอยากจะโยกย้ายอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปต่างประเทศหรือว่าจากแบบขึ้นเหนือนะคะมาลงใต้เลยแบบเนี้ยยังไม่มีโอกาสนะคะก็ต้องรอโอกาสไปก่อน และต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งวินาศเรื่องเสื่อมเสียที่ต้องเฝ้าระวังต้องระวังนะคะเพราะว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการที่เอาตัวเองไปผูกพันกับความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่แล้วอาจจะมีคนเข้าใจผิดแล้วคิดว่าเอ๊ะคุณแอบชอบกับคนนั้นคุยกับคนนี้หรือเปล่าแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะมันเหมือนกับมีคนที่จ้องมองแล้วก็คอยทำร้ายคุณอยู่นะคะทีนี้คนไหนที่คอยจ้องมองเป็นเพศชายนะอันนี้ขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะส่วนสุดท้ายแล้วนะคะคือตำแหน่งลาภะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีแต่ก็คือไม่ได้ขึ้นมาโดดเด่นมากมายนะคะคนที่จะนำโชคมาให้กับคุณก็คือจะเป็นผู้หญิงนะคะลองดูแล้วกันถ้าเกิดใครแบบอยากจะเสี่ยงดวงวัดดวงไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะไปหาผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีสันสดใสอาจจะเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรประมาณนี้นะคะขอให้เป็นโทนสดใสไว้ก่อนรับรองจะเป็นสื่อนำโชคเสริมดวงของคุณนะคะส่วนเลขนำโชคมาดูกันนะคะเลขนำโชคครูจะหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมด4ใบนะคะ มาดูกันนะคะว่าสำหรับคนวันพุธในเดือนนี้คุณจะได้เลขอะไรกันจ๊ะ3 2 7 5นะคะ3 2 7 5นี่ตามนี้เลยนะคะส่วนการทำบุญเสริมเพิ่มเติมไหนครูดูนิดนึงสิการทำบุญเสริมเพิ่มเติมนะขึ้นมานะคุณจะต้องทำเกี่ยวกับในเรื่องของอุปกรณ์นะคะเพราะว่ามันไพ่มันขึ้นมาว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์หมายถึงอะไรเช่นในเรื่องของการที่ บริจาคในเรื่องของอุปกรณ์ของเครื่องของใช้ต่างๆก็ได้นะคะหรือของที่แบบคุณมีอยู่แล้วแล้วคุณไม่ได้ใช้แบบนี้ให้กับคนที่เขาด้อยโอกาสคนที่เขาไม่มีโอกาสหรือบางคนแบบครูขาหนูไม่รู้จะบริจาคอะไรก็บริจาคในเรื่องของอุปกรณ์การศึกษาให้กับเด็กๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมันก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการเดินทางแล้วก็จะส่งผลดีกับตัวคุณด้วยนะคะแต่ว่าเป็นการเดินทางระยะใกล้ๆเดี๋ยวนี้ก็มีบริษัทเยอะแยะมากมายส่งไปรษณีย์ก็ได้เขามารับถึงที่ก็มีนะคะก็ลองทำดูละกันจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำนายของคนวันพุธแต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูดวงฟรีกับครูเพิ่มเติมไปเจอกันได้ช่องทางหนึ่งนั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะคะจะมีการไลฟ์นะคะทำนายไพ่ฟรีทุกสัปดาห์เลยส่วนช่องทางนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์ให้นิดหนึ่งนะคะแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ